สบายดีสบายดีและสวัสดีบรรดาพ่อแม่พี่น้องหมดสู่ผู้สู่คนอีกเติมเช่นเก่าเช่นเคยเนาะกะมื้อนี้ อยู่ห้องพี่น้องพอดีมื้อนี้เป็นวันหยุดของทางสาวนีนะพี่น้องเนาะนี่ ก็เลยนี่ละ
สบายดี
สิมาถ่ายเป็นบรรยากาศเป็นคลิปมาให้กับบรรดาพ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันว่าอ่าพวกเฮามาอยู่ทางฝั่งไทยอยู่หอการใช้ชีวิตอยู่หอของพวกเฮานี่เวลาอ่าแต่งคบแต่งกินนี่แต่งจั่งใดมีอุปกรณ์มีหยังแด่เนาะมื้อนี้ก็สิมาอ่าถ่ายบรรยากาศให้กับบรรดาพ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมไปพร้อมๆกันนี่ ตอนนี้ก็สาวนีเพิ่นกำลัง ตำเครื่องหอมนะพี่น้องเนาะถ้าเป็นฝั่งไทยก็อาจจะเอิ้นเครื่องสมุนไพรเครื่องพริกเครื่องแกงนี่ล่ะ อ่า ตามพวกเราก็มีครกน้อยอันนึง ไว้สำหรับตำ มะเผ็ดตำหั่นตำนี่เนาะแล้วก็เวลาตำก็คือนี่พี่น้อง เดี๋ยวเอาผ้ามาห่องจังซี่เพราะว่าเขาสิตำแบบปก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 แห้งๆนี่บ่ได้เนาะ แต่ว่ามันมีแบบอ่า ผู้ที่ว่าเพิ่นอยู่ชั้นลุ่มหรือว่าอยู่ข้างๆห้องหั้นน่ะถ้าว่าบ่ฮ้องจั่งซี้ก็มันสิดังก็บ่อยากให้เสียงเดี๋ยวนี้มันไปรบกวนอ่าข้างๆห้อง <laughs> น้องๆก็เลยอ่าตำแบบซี้ล่ะ ตำแบบบดๆๆๆเอาแล้วก็พวกเรามีอันนี้ กระทะไฟฟ้าอันหนึ่งเนาะไว้สำหรับแต่งอยู่ครัวกิน กระทะไฟฟ้านี่ก็เฮ็ดได้หลายอย่างได้พี่น้องทั้งคั่วทั้งแกงทั้ง
ย่างก็เฮ็ดอยู่หมอเดียวนี้หมด
อะไรทำไม คือพวกเราแต่งอยู่ครัวกินนี่คือกระทะหน่วยเดียวนี่จบเลยพี่น้อง จีมะเผ็ดจีอยู่นี่ <laughs> จีมะหอมก็จีอยู่นี่ทอดมันยังก็คือกระทะหน่วยเดียวนี่จบเลยพี่น้อง นะนี่แล้วก็เมนูของพวกเรามื้อนี้เนาะก็คือ อ่าได้เป็นตกไก่มาพี่น้อง สามีเพิ่นไปเลาะตลาดแล้วก็ซื้อตกไก่มา มื้อนี้สิเฮ็ดเมนูหยัง
นี่นะ
อ่า
อี เขาเอิ้นนะ อีเอาไก่นี่เราผัดเราเอาเอาเอาผักกาดใส่หั่นนะ เขาจะเอิ้นเนี่ย
อืม คันเป็นภาษาบ้านเราก็คือคั่วพี่น้องเอ้ย คั่วชิ้นไก่ใส่ผักกาดนี่นี่ละ เป็นภาษาทางฝั่งไทยก็น่าจะเป็นผัดไก่ใส่ผักกาดนี่ล่ะ
อีแกงก็
อื
จะได้แบบ
ม
อยากกินแบบนั้นนี่แหละ
นะแต่งอยู่ครัวกินก็สินั่นนี่แหละพี่น้องกระทะหน่วยเดียวจบเลย อยู่ห้องของพวกเราก็เครื่องก็มีบ่หลายนะมีอ่าที่แต่งอยู่ครัวกินก็มีกระทะนี่ไว้สำหรับแต่งกินแล้วก็มีหม้อหุงข้าวหน่วยหนึ่งไว้สำหรับนึ่งข้าวเดี๋ยวมื้อหน้าเนาะคันมีโอกาสอ่าดีๆคักๆเนาะสิมาถ่ายให้กับบรรดาให้พี่น้องได้เบิ่งตอนที่ว่านึ่งข้าวพวกเรานึ่งกันจั่งใดนะนะเริ่มหอมแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยอืมเอ้ยสีสันนี่เป็นตากินขนาดพี่น้อง
ตอนบักใหญ่
อันที่เห็นเป็นตอนใหญ่ๆนี่บ่แม่นอิหยังเนาะพี่น้องเนาะแบบชูอันห่านเขาจะตัดมาให้แบบนี้เลยห่านเขาจะตัดมาให้จั่งซี้ก็เอาแบบนี้เลย
ๆตัด สับ
อ่าสับแล้วก็น้ำเนาะเพราะเรากินเป็นน้ำอันนี้น้ำตุกใหญ่ๆจั่งซี้อาศัยไปกดเป็นอ่าน้ำจากตู้หยอดเหรียญฮะจั่งซี้เลยพี่น้องเนาะ
อุ้ยเกือบออกจากหม้อแล้ว
ใส่ลงไป
น้ำล้างโคกใส่ไปเดี๋ยวไปล้างผักก่อนยังไม่ได้ล้างผักเถื่อป้ากลัวไหมนี่ป้าให้ศีลสุกก่อนผักส่วนผักเขาใช้ต่างหาก
เดี๋ยวสิพามาเบิ่งทางนี้ทางนี้เป็นอ่าหม้องที่ว่าไว้สำหรับล้างถ้วยล้างบวงแล้วก็ล้างผักล้างหมี่ของพวกเราแล้วก็นี่ตอนนี้สาวนีเพิ่นกำลังล้างผักหอมแม่นหยังพวกนี้ล่ะ
มันคือแบบว่าได้ใช้ตู้เย็นคือแบบนั้นแหละอีล้างก่อน
เน่า
อยากเน่าเพราะน่าจะแม่นเน่านำเขาเจ้าแล้วเขาเจ้าปอกมาขายนี่แล้วมันถูก
อันนี้มันหอมแดง
น้องเลยซื้อมาใช้ตู้ก่อนโอ้ใช้ตู้ก่อนนะ
เน่าหมดแล้วสาวนีไปเห็นเพิ่นเอาหอมแดงมาขายถูกอะซื้อมา
สุดท้ายเน่าบ่รู้คือกันว่ามันเน่า
อยากเน่าหมดแล้วบ่แม่นอยากเน่าเอาตังเน่านี่แหละ
เน่าข้างนอกข้างในก็ยังดีอยู่
นะ
นี่
แล้วก็จักหน่อยก็สิล้างผักอันนี้อ่าอันนี้เป็นผักอ่ามันหยังว่าผักกาดฮ่องเต้ว่ะแม่นน่ะ
นี่ค่ะ
ผักผักกาดฮ่องเต้พี่น้องถ้าเราซื้ออยู่ตลาดสดก็มัดนี่น่าจะประมาณห้าบาทหรือสิบบาทนี่ล่ะ
ห้าบาท
อ่า
ห้าบาท
นี่ละเวลาล้างผักล้างนี้ก็คือมาล้างอยู่ทางพริกเนาะมันมีน้ำลินมีมีหยังให้ ก็อุปกรณ์เครื่องล้างนี่ก็มีหลายด้วยพี่น้อง เป็นกะโหลกโต๊ะชามแม่นหยังที่มีเกือบครบก็เกือบซ้ำกับเรือนหลังหนึ่งล่ะพี่น้องเนาะก็เครื่องพวกนี้ บางส่วนก็ทางสาวนี้เพิ่นซื้อเพิ่มแต่ว่าส่วนหลายหลักๆก็คือเป็นทางอ่าบรรดาพี่น้องอ้ายๆพี่ๆ เอฟ ซี ทางฝั่งไทยเพิ่นสนับสนุนมาเพิ่นส่งมาให้เป็นมีดที่ถืออยู่นี่ กะ
บ่อันนี้น้องซื้อ
แม่นน่ะ
อ่า
อ่ะแต่ว่ามีอีกตัวหนึ่งเนาะเป็นมีดน้อยอันนั้นนี่ทางอ้ายภาสกรเพิ่นส่งมาให้
แล้วเครื่องพวก
ทุกสิ่งทุกอย่างได้ใช้หมด
นี่จุนี่มันหอยอันนี้ก็แม่นอ้ายหัสกรเด้ฝากมา
เนาะ เออนี่คือกระซามมันที่เห็นอยู่นี่
กระซ้ำนี่ บ่แม่นกระซ้ำ
ไอ้หัสกรมันส่งมาให้
อันนี้ก็แม่นพระอาจารย์ให้เด้
เอ่อ เห็นอยู่นี่นี่เกือบทุกสิ่งทุกอย่างนี่เป็นอ่าบรรดาพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งไทยแบบอ่าซอยสนับสนุนมาเกือบเบิดเลยพี่น้อง นี่ อ่าที่ใช้บวงใช้ถ้วยใช้ชามอันนี้ก็แม่น
ผลบอนหลังถ้วยหลังวงใบใบบอนใส่ซ้ำ
ก็ประมาณนี้เนาะบ่อนล้างผักล้างมี เวลามาล้างผักล้างมีก็คืออ่ามีเครื่องล้างมีแม่นหยังจั่งซี้ล่ะล้างอยู่ในชามแม่นหยังจั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะ นี่เนาะทุกคนเนาะบัดนี้ก็ผักของพวกเราก็ล้างเป็นเรียบร้อยสาวนี้เพิ่นก็กลับมาประจำตำแหน่งนำ แม่ครัว บ่ฮู้ว่าชื่อเอิ้นแนวใดพี่น้องที่ว่าขัวก็คือแบบน้ำเต็มเลย ชื่อว่าขัวชื่อว่าผัดก็นี่ใช้น้ำบักกะหลาย
มันบ่ใช้ลายน้ำบ่ใช้น้ำลายก็แบบอันน่ะ
ชิ้นมันสิบ่สุก
ฉีด
ชิ้นไก่บ่สุก
ใส่ถึงอันนี้เลยเนาะบ่ปาดแล้วเนาะ
บ่อันนั้นติ
บ่ยัง
มันจินานสุกกะ
บ่นาน ใส่แบบยาวๆจะสีมัน
กะ
คักนะ บ่ยาวบ่
เอา
พอบาทหนึ่ง
<laughs> บัดนี้ก็มีแต่นี้เนาะพี่น้องเนาะรอท่าให้กระทะไฟฟ้าของเรานี่ทำงานจนไก่สุกแล้วก็ เอาผักลง
พอ หาก่อน เอาโทรศัพท์มาโทรหาลูกก่อน พี่รอลูกเลยโทรหาลูกแล้วคำเดียว
ฉันนี่คิดฮอดลูกคือกัน เดี๋ยวเดี๋ยวลองโทรหาลูกแล้วก็ถ่ายให้กับบรรดาให้พี่น้องเบิ่งนำเนาะสิเป็นจั่งใด ลูกสาวตอนนี้นี่ อ่า เป็นจั่งใดล่ะ
บ่ยังไหวแม่
ฮึบฮับ
เบิ่งสิสบายดีบ่
สิรับสายบ่ก่อนนะ
<laughs>
<laughs> อยู่ไกลลูกก็มีแต่นั่นนี่แหละพี่น้องเนาะ อ่าโทรหา
ฮัลโหล
ฮัลโหล
สบายดีน้ำมันไอ้นั่งดู
อ่า โอ้ยนั่ง
กินไหน แม่เขาห้องน้ำแม่นี่แฮะ
แม่เอ้ยสบายดี
ไปดี
สบายดีแม่แดง
แม่
โอ้ยอยู่อยู่แด สบายดี
สบายดีนี่แม่
เอากลมลงแต้มนิดนึงด้วยนะวัน
จ้า
เอาลงแต้มดูบ่เห็นหน้าเนี่ย ดี ไป นางเมย์ไปดีไหมป๊าป๊า
เอาไปเห็นเรื่อง
ลองเนื้อมา มาให้มาใส่ไข่
อ้าวบ่เห็นไอ้นางเตือ สบายดีสบายดีกองได้ลูก
ไปดิแม่ไปดิแม่
ไปดี
อ้าวไอ้แม่ดูลูก แม่ยิ่งไปยัง
เข้าห้องน้ำ
อยู่อยู่ อยู่เอ้ยไปดีได้อยู่ อ๋อ
ถูก
แล้วแต่อารมณ์บางเทื่อก็ล่มบางเทื่อก็บ่ล่ม
บางเทื่อก็นั่งลมปานผู้ใหญ่บางเทื่อ
ป้าอย่ามือทอดแทนนะแม่โอ้โห แม่เอาของป้ามือทอดแทนที่ไหนจะเด็ดเท่านี้แม่ นี่ ให้มือชอบมันเด้อเออ เบอร์อูแมนบอกว่าอะไรอูเกินลืมมันนั่นน่ะ
<laughs>
ถ้าถ้าเขาว่าไอ้นายอะไรฮะมาหมุนแล้วอูเนยโทรมาอูหนึ่งป้าลืมมันนะ มันนานเกินลืมนั่นแหละ แค่นี้พัก
เฮาพักอายบ่พัก อุ้ย
ไก่สุกแล้วก็เริ่มเอาผักลงนะ
ไอ้ผักเนี่ยมันคือคือมีแมงกินไว้เนาะ
อ่า แมงมีนอนกินใบเป็นหูใบอันนั้นหมด คือว่าเห็นแต่ผักอ่ะ
<laughs> สีได้เหรอ ครัวพักเดิมวันนี้เนี่ยมี
ทำอิฐก็คือว่าเห็นตันนี่นะพี่น้องขัวไปขัวมานี่เห็นแต่ผักตันหายหมด <laughs> เห็นแต่ผัก
ตอนอยู่ก่อน
นี่นะวันนี้ก็มีแต่รอท่าให้ นี่ละ แนวอยู่แนวกินของเฮาสุกกะ พร้อมรับประทานเนาะพี่น้องเนาะ
อาหารเนี่ย
เอ้นะพี่น้องเนาะผ่านไปหลายชั่วโมง
หลายชั่วโมง
อันนี้ก็ ของกินของพวกเราก็เริ่มสุกเป็นเรียบร้อยนั่นนี่ผักมันยังก็เปื่อยละ ตันชีนตันมันยังก็เปื่อยละคิดว่าเนาะ
ชิมมาก่อน
พร้อมกินพร้อมเสิร์ฟแล้วบัดนี้ก็ได้ ฮึบฮับ อ่า ก็ ประมาณนี้สำหรับการแต่งอยู่ครัวกินของพวกเราเนาะพี่น้องเนาะส่วนที่เหลือก็คือเนี่ย ตักใส่จาน แล้วก็ กินเนาะวันนี้เนาะอ่าอันนี้ก็คืออาหารมื้อนี้ของพวกเรา
อืม มาเด้
มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวนำกันเนาะ ละ แต่งอยู่ครัวกินของพวกเราแต่ละมื้อก็ประมาณนี้เนาะกระทะหน่วยเดียวคือ รับจบทุกอย่าง กะประมาณนี้เนาะสำหรับ อี พี นี้ก็ มาถ่าย บรรยากาศถ่ายให้บรรดาให้พี่น้องได้เบิ่งอ่าวิธีการเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินของพวกเราแต่ละมื้อนี่ใช้แม่นหยังนะสำหรับพวกเราก็คือมีกระทะหน่วยเดียวก็คือ จบทุกอย่างจบทุกเมนูที่ว่าพวกเราเฮ็ดได้อ่า พวกเราเฮ็ดก็หลายหลายหลายอย่างนะอ้อต้มแกง คั่วทอดอ่าแม่นหยังพวกนี้คือเฮ็ดได้หมดอันที่เฮ็ดบ่ได้หลักๆก็คือเมนูปิ้ง เนาะ อ่า
บ่ได้กินปิ้งคือ
ชาวชาวนี้เพิ่นว่าอยากกินปิ้งแบบบ้านเราเด้เนาะแบบปิ้งอ่า
ใช้ไหมใช้ไหม
นั่นน่ะนะ อ่า ใช้ใช้ไม่ปิ้งแล้วก็ปิ้งดีๆปิ้งเตาถ่านเตานั่นนะแต่ว่าอ่าก็นั่นละ เรามีแต่กระทะหน่วยเดียวก็เลยบ่ได้กินจ่อยตั้งแต่มาเช้านี้ <laughs> จมว่าอยากกินอยู่เนาะอ่า ก็ประมาณนี้สำหรับ อี พี นี้ก็ไว้พบกันใหม่ใน อี พี ต่อไปเนาะอ่าสบายดี
สบายดี